ถ้าเราลุกขึ้นมาคิดกล้าทำกล้าก้าวไปชีวิตที่ใช่มันจะเข้ามาหาเราเอง
ได้เป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นได้ความมั่นใจมากขึ้น
เห็นเราสองคนออกไปประกวดไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าเราเราทำได้คนเดียวคนอื่นก็ทำได้ให้เชื่อว่าคนทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง เราจะมี สาม ซี ให้ Communication แล้วก็ Change แล้วก็ Challenge
การทำงานทุกวันนี้เหมือนดูมั่นใจแต่ว่ายังขาดความมั่นใจ การที่ได้มาเข้าคลาสครั้งเนี้ยก็ทำให้ทุกคนเนี่ยมาปั๊มการันตีว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันดีนะ มันน่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เราจะมาทำความรู้จักคนจากข้างในคือ being ก็คือตัวตนของฉันนั้นเป็นยังไงข้างในของฉันจริงๆแล้วมันคืออะไรการจะหาตัวตนดีๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าให้นั่งนึกลอยๆไม่นั่นแต่ถ้าบอกมันมีลิงก์กับเหตุการณ์น่ะเราจะนึกได้ว่าแบบโอ้เหตุการณ์นั้นเราผ่านมาได้ยังไงเราใช้อะไรเราถึงผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้เรามี being อะไรดีๆเขียนแต่ละเหตุการณ์เราอาจจะใช้คุณสมบัติดีๆคนละแบบก็ได้
สนุกมากแล้วก็ได้รู้จักตัวเองแล้วก็ได้รู้จัก คนรอบตัวมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายเลยค่ะได้ความมั่นใจ
ความเชื่อเนี่ยมีสองอย่างคือความเชื่อที่ส่งเสริมเราให้ก้าวไปข้างหน้า เราก็ จะใช้ความเชื่ออะไรที่จะมาช่วยให้เปลี่ยนความกลัวเรา ให้ความกลัวของเรามันเล็กลง
มาแล้วได้ความกล้าค่ะ จากที่เราไม่กล้าเรากลัว มาตรงเนี้ยป้าชมพู่กับป้าทับทิมเนี่ยตอบโจทย์ให้ได้เลยค่ะ
การ์ดสี่ใบที่ได้เนี่ยนะคะมันเหมือนกับว่าโอ้โหเขาปลุกเสกคือมันช่วยสะท้อนสถานการณ์ที่เป็นอยู่หรือความคิดในใจของเรา
ไพ่พวกนี้เราปลุกเสกมาหมดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไพ่ไม่ใช่ไพ่เรียกว่า coaching card เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่ที่เขาใช้นะคะ card ใบนี้จะเป็นคำถามที่จะช่วยให้เรามองหาทางเลือกใหม่ๆ ก็คือจากจากคำถามเนี่ยเขาบอกว่าบทบาทผู้ปกป้องดูแลมีผลต่อคุณอย่างไร
เครียด
อ่ะเครียด
ก็รู้สึกสนุกสนานมากนะครับ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนนะครับกับ คนมากหน้าหลากหลาย ทั้งในแง่ของประสบการณ์แล้วก็ความคิดนะครับ
ไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยน กันได้ภายในวันเดียวหรือภายในชั่วโมงเดียวหรอก แล้วมันเราเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเราเองนะคะก็วันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตแล้วก็คุยกับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเพื่อจะได้ค้นพบชีวิตที่ใช่ของตัวเอง
ค่ะได้ความมั่นใจกับตัวเองว่าเราจะไปเริ่มทำเป้าหมายของเราให้ให้มันเป็นจริงขึ้นมาอย่างที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ
จากคำถามที่เซตขึ้นมาของในแต่ละคลาสเนี่ยพาเราไปสู่หนทางที่เรามองหาทางออกมหัศจรรย์มากค่ะ